อ่านี่ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์ธรรมศักดิ์รุจิรายันยงคณบดีวิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์นะครับ วันนี้ผมจะนำทุกท่านไปที่ภาควิชาวิศวกรรมเทคโนโลยีระบบรางนะครับ ไปดูกันว่าระบบ Smart E-Ticket System นะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ มีน้องๆนักศึกษากำลังทำงานอยู่เดี๋ยวครับเดี๋ยวตามผมไปเลยนะครับ ครับวันนี้ผมขึ้นมาที่ภาควิชาวิศวกรรมระบบรางนะครับ พบกับ พี่โดมนะครับ แล้วก็น้องๆทีมงานอีกสามคนนะครับ รวมเป็นสามคน
ครับ
นะสวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ตู้นะครับ ซึ่งเป็นตู้อะไรนะลองพี่โดมลองอธิบายได้ว่าคอนเซปต์ในการทำงานของตู้นี้เนี่ยคืออะไร
ตู้นี้ก็คือตู้ Smart E-Ticket System ครับอาจารย์ ก็คือการจำลอง การซื้อขายตั๋ว ของระบบขนส่งสาธารณะ แต่เนี่ยเราจำลองเป็นระบบขนส่งสาธารณะทางรถไฟครับอาจารย์
ครับ หลักการทำงานของตู้นี้เนี่ยมันทำงานยังไง
แล้วการของตู้นี้ครับอาจารย์ทำงานโดยโดยการใช้สแกนใบหน้าครับอาจารย์แล้วก็ใช้บัตรประชาชนเพื่อยืนยันตัวเองลงทะเบียน
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เติมเงินผ่านบัตรประชาชนได้เลยครับ
ก็คือเราสามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะครับทั้งเติมเงินนะครับทั้งเป็นบัตรผ่าน นะครับแล้วก็รวมถึงใช้การระบบ เอ ไอ ใช่ไหมในการสแกนใบหน้า
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นขั้นตอน
ใช่ครับอันนี้เป็นขั้นตอน
การการใช้งานนะครับ วิธีการ ทำตู้เจ้าเนี่ยนะครับเราต้องใช้ความรู้อะไรบ้างในการที่จะปรับปรุงไอ้ตัวตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยสร้างตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยครับ
หลักๆเลยก็เป็นเอ่อพวกการเขียนภาษาคอมครับอาจารย์
ครับผม
มีหลักๆด้วยกันมีสามภาษาครับ
ครับ
มีภาษา C
ครับ
Database
ครับ
แล้วก็ Python ครับอาจารย์
ครับอันนี้คืออยู่ในวิชาเรียนที่เราเรียนมาในหลักสูตรของวิศวกรรมเทคโนโลยีระบบรางใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ในทีมเนี่ยเรามีอยู่สามคนนะครับแต่ละทีมในทีมนี้เราแบ่งงานกันทำยังไง
ครับ ของผมเป็นออกแบบดีไซน์โครงสร้างครับอาจารย์
ครับ
ของ Wingate แล้วก็ตู้ smart ครับ
ครับ
ส่วน เอลครับ
ครับ
เอลเอลออกแบบระบบภายใน ของตู้ของตู้ Wingate ครับอาจารย์ก็คือใช้
ครับ
Arduino ในการควบคุม
ครับ
ส่วนออมเป็นคนเขียนโปรแกรมครับ
ครับ
เนี่ยครับเขียนโปรแกรมผ่านตู้ smart
ครับ
เพื่อให้ลิงก์กับ วิงเกตครับ
อ๋อ นี่คือเราทำงานร่วมกันนะ แบ่งแบ่ง part กันงานทำงาน
ใช่ครับ
ก็คือตู้ตัวนี้ก็จะเชื่อมกับตัวประตูตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดินผ่านไม่ได้เลยนะครับ แล้วตรงหน้านี้คือมีมีบัตรต้องใช้สแกนอะไรไหมครับ
ไม่ไม่ต้องใช้ใช้สแกนใบหน้าครับ
ใช้ใบหน้าอย่างเดียวสแกนผ่านได้เลยนะครับ คือตอนเราสแกนเนี่ย เราสแกนด้วยใบหน้าใช่ไหมครับแต่ในสถานการณ์โควิดเนี่ย
ใช่ครับ
เราส่วนใหญ่ก็คือทุกคนก็ใส่แมสนะครับ ถ้าแบบนี้ถ้าใส่แมสเนี่ยเครื่องสแกนได้ไหมครับ
จริงๆถ้าพัฒนาต่อไปก็ทำได้ครับอาจารย์แบบที่สิงคโปร์สนามบินสิงคโปร์ก็มีการนำเทคโนโลยีตัวนี้มาใช้แล้วก็คือการแสดงการสแกนแบบแนวลึกครับอาจารย์
ครับ ครับ ครับ
เพราะตอนนี้เราสแกนได้สองแกนครับอาจารย์ก็คือสองมิติก็คือแกน
ครับ
x และแกน y ครับ
ก็คือเราต้องไปเขียนโปรแกรมเพิ่มเติมนิดนึงนะว่าถึงแม้ว่าจะมีแมสเนี่ยเราก็สามารถที่จะสแกน
ใช่ครับ ใช่ครับอาจารย์
ใบหน้าคนได้
ครับ
นะครับ ทีนี้ผมเข้าใจว่าระบบพวกนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการผ่านผ่านเข้าไปในสู่อีกเหมือนกับอีกเหมือนกับ ผ่านซื้อตั๋วใช่ไหมฮะนอกจากเรื่องของรถไฟสาธารณะมันก็สามารถใช้ในหลาย
ใช่ครับ
ๆ ที่ได้ใช่ไหม
ได้ครับระบบขนส่งโดยสารทั่วไปผมว่าสามารถใช้ได้ครับอาจารย์
ครับ ครับ ดูหนังผมก็คิดว่ายังได้นะครับ
ได้ครับ
นะฮะสนามบินทุกอย่างก็สามารถที่จะนำตัวนี้เนี่ยไปประยุกต์ใช้ได้
ใช่ครับอาจารย์เพราะมีเพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียวเองครับอาจารย์
นะครับ แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะเติมเงินได้
ครับ
ก็ในส่วนของรายการศักดิ์แต่ว่าจะคุยนะครับ ในส่วน อี พี นี้นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ลองติดตามดูว่า อี พี หน้านะครับ ผมจะนำทุกท่านไปพบกับอะไรนะครับ วันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับโดมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์